กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยก็ต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสบายดีทุกๆคนเนาะที่ยังเข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องแพรวาคือเก่าเนาะทุกคนมื้อนี้สาวแพรก็ต้อง ขอขอบอกขอบใจทุกคนหลายๆที่ ให้กำลังใจและก็ติดตามมาโดยตลอดเนาะมื้อนี้สาวแพรสิมาเฮ็ดคลิปเฒ่าพ่อหยอดข้าวเนาะ นาให้ใหญ่แล้วก็ ตะกี้เราสิดำเอาเป็นนาใหญ่ นาให้ใหญ่เราสิดำเอาเดี๋ยวนี้เราก็ มาเฮ็ดเป็นนาหยอดเนาะเพราะว่าเห็นเห็นหลายคนก็เจ้า เริ่มพัฒนาเฮ็ดเป็นนาหยอดหลาย เราก็เลยตัดสินใจเฮ็ดนาหยอด หยอดแต่หยอดบ่หลายดอกเนาะหยอดประมาณสองไร่นี่แหละทุกคน หยอดสองไร่เพราะว่า มันไร่ใหญ่ คันจ้างคนดำก็ใช้งบประมาณหลายเราก็เลยตัดสินใจหยอดเอาเลยเนาะ หยอดกะเราก็จ้างเครื่องหยอดเนาะทุกคน จ้างเครื่องเครื่องหยอดกะวันละห้าสิบ ตีเป็นเงิน เงินบาทกะ ประมาณร้อยซาวเนาะเพราะว่าร้อยหนึ่งมันก็สามสิบ ประมาณร้อยซาวร้อย ร้อยซาวเนาะ ร้อยร้อยซาวเนาะทุกคนเป็นเงินเป็นเงินบาทก็ได้ แต่เป็นเงินลาวก็ประมาณห้าสิบพันกีบเนาะ ถ้าพอแล้วก็หยอดผู้เดียวเราเราก็บ่ได้จ้างหรอกเดี๋ยวสะเพสิพาทุกคนไปเบิ่งเราหยอดเขาเนาะตอนนี้เราก็อยู่เที่ยง <laughs> บรรยากาศนี่แบบร้อนเนาะทุกคน ร้อนเทร้อนว่า เฮาก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า เพราะว่าบ่ได้ไปทางใด อยู่ไร่อยู่นาเบิ่งเขาพ่อเพิ่นหยอดเขาเนาะ แล้วก็หยอดก็บ่จักสิแล้วหรือบ่เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งตอนนี้เฮาก็เบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อน ไปทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเขา ถ้าพอแล้วหยอดเขาเนาะโอ้สิไปเบิ่งถ้าพอแล้วหยอดเขา เราก็ใส่รถไถนี่แหละแล้วก็ ใส่เครื่องหยอดน้ำเนาะ ใส่รถไถแล้วก็ใส่เครื่องหยอดน้ำ เพราะว่าเครื่องหยอดก็เช้าก็เจ้ามา วันละห้าสิบเพิ่นก็สิเฮ็ดให้มันแล้วมื้อเดียว <laughs> เราสิเฮ็ดให้มันแล้วมื้อเดียวเลย ไปตามไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเราก็สิพาทุกคนไปเบิ่ง ถ้าพอเราหยอดเขาอันนี้ก็เป็นก้า ก้านี่ก็ สิบ่งามปานใดเนาะเพราะว่ามันบ่มีน้ำแห้งกระแดงกระดูนฝนตกตั้งแต่มื้อพุ่นแหละ ตกได้สองมื้อเนาะ
ฝนตกก็ได้
ตกได้สองมื้อกะ
ฝนตกกับมีน้ำละแม่
ดินมันกระดูดน้ำไปเบิด
ท่านผู้ชม
ก็เลยกลายเป็นว่าได้หว่านน้ำ หว่านก้าแห้งเลยเนาะ
มื้อนี้ต้องมากินข้าวตับ ตับ
แล้วก็
นี่นะโค้งของเราก็มีนะหมากมัน
อืมเพิ่นขายห้าหมื่นเนาะไร่นี้นะ
ไม่ได้หมากต้องเอามัน
ไร่นี่เพิ่นขายห้าหมื่น นะ นั่นก็เป็นเฒ่าพ่อเพิ่นหยอดเขาอยู่ อันนี้ ไร่นี่เราหยอดแล้วเนาะทุกคนนี่ ไร่นี่อีพ่อเราหยอดแล้วเรียบร้อยไร่นี่นะ หยอดได้หยอดแล้วประมาณมื้อเดียวเนาะไร่นี่นะ เนี่ยห้อยเครื่องหยอดก็สิเป็นนี่แหละทุกคนเนี่ยห้อยเครื่องหยอด เราหยอดเบิดไร่ใหญ่นี่ ไร่ใหญ่สองไร่เนาะเราก็หยอดเบิด อันนี้ก็เป็น ไร่ที่สอง หญ้ามันขึ้นหลายเนาะหญ้านะขึ้นหลายหลายมันนี่เฮากระดกข้าวก็บ่งามเนาะเราก็เลยปีนี้เราก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ปีที่แล้วนี่เราใช้วิธีหยอดเอาปีนี้เราก็ หยอดอยู่ปีที่แล้วนี่หญ้ามันขึ้นหลายเราก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ไถไถหูดซะก่อนเนาะประมาณสามรอบ วันนี้เพิ่นหว่านก็เพิ่นคาดก็ประมาณอีกรอบหนึ่งนะทุกคน ก็เป็นสี่รอบในมื้อเดียวเนาะ มื้อเดียวเราเฮ็ดภายใน สองไร่มื้อเดียวเลยทุกคนน่ะเฒ่าพ่อเพิ่นมื้อเดียวสองไร่ตัวนั้นหากระดุดใหม่ ตัวนั้นน่ะหากระดุด มานี่ตัวนี้น่ะดุดตะหึงแล้วเนาะหลายปีแล้วตัวนี้นะ เราก็เอาเครื่องหยอดใส่รถไถ
สาวลิน
อ่ะ ไปตกกันนะ
ป๊าป้าจีแม่อ้อยไปดูตับเรา
เราก็เอา เครื่องหยอดใส่ไปในรถไถเนาะ แล้วเราก็ หยอดมันก็เฮาก็เอาเข้าไปในสองฝั่งนะเอิ้นแม็กขึ้นมาละ ให้นี่ก็สิเบิ่งเนาะเราก็สิให้แล้วภายในมื้อเดียวสองไร่ เราก็ใส่เครื่องหยอดไปในนี่ อย่าลงไปเล่นของพ่อใหญ่ล่ะ อันนี้ โอ้เราก็สิแล้วแหละเนาะ นี่นะเครื่องหยอดเราก็ใส่ไปในนี่แหละใส่ไปในรถไถนี่แหละ นี่ เราก็ใส่เครื่องหยอดไปนำรถไถเนาะ ใส่เครื่องหยอดไปในรถไถ เอาเข่าไปในนี่เนาะ เข่ามันก็สิลงตามร่องมัน บางคนก็บางบ้านก็เจ้าก็ใช้วิธีหว่านเอาแต่ว่าถ้าพอเราเคยหยอดหาก็หยอดได้สองปีนี้เนาะ แต่ละปีให้นี่เราดำเอาเราบ่ได้หยอดจักเทื่อ
พอถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปเรา
ลบเด้อล่ะ หญ้าก็ยังมีอยู่ หญ้านี่ยังมีอยู่นะ มันยังติดไปน้ำร่องเครื่องหยอดอยู่ได้ทุกคน นะมันก็ไปตามห้อย อยู่เมืองไทยก็เจ้าก็ใช้วิธีหยอดจั่งซี้ละหลายกว่า ไปตามเครื่องไปตามห้อยไปสิเนาะ ให้หนึ่งเขาก็ใส่ข้าวปลูกประมาณ ให้ละสอบหั่นแหละข้าวปลูกเขาเพราะว่ามันให้ใหญ่เด้ ให้ละสอบให้ละสอบ
เล่น
ข้าวก็สิลงไปตามร่องมัน
อันนี้ ถ่ายข่าว
เด็กน้อย <laughs> ตะกี้กะตามหลังพ่อกับแม่เพิ่นนี่เนาะตอนสะเพยังเป็นเด็กน้อยนี่ <laughs> ตอนสะเพยังเป็นเด็กน้อยก็ตามหลังอันเฒ่าพ่อเพิ่นไถนาเนาะเพราะว่าตอนเพิ่นใช้ไถนาเฮาก็ตามหลังเพิ่นเก็บปูเก็บปลาในนี่แหละ <laughs> นี่ทุกคน สาววาลินกับหมู่เพิ่นตามหลังเฒ่าพ่อตามหลังอันเฒ่าพ่อเพิ่นหยอดข้าว <laughs> ดินโคดินน่ะแห้งกุ้มๆเนาะเพราะว่าฝนบ่ตกฝนก็บ่มีเลยตกตั้งแต่มื้อพุ่นละสองสองมื้อตกพอคนมีแห้งแล้วก็เงียบไปเลยเนาะแล้วก็บ่ตกเลย นี่เนาะก็สิเป็นร่องเลิกเติบ ตัวเลิกนี้มันเกี่ยวกับเครื่องหยอดเนาะบางทีแล้วแต่เครื่องหยอดไผเครื่องหยอดมัน เครื่องหยอดนี่ก็เจ้าซื้อประมาณ เจ็ดพัน เนาะมื้อนี้คนก็มาเช่าเช่ามื้อละห้าสิบคนมาเช่าแล้วนะเช่ามื้อละห้าสิบ ห้าสิบเราก็ได้หลายเติบจังว่าฟังเบิ่งเนาะสะเพก็อยากได้มาหยอดเป็นของเจ้าของคือกันจังบ่ได้ไปยืมไปซื้อมันไปเช่าเนาะนี่ลูกชายเฮาย่างตามหลังรถไถต้อยๆเฒ่าพ่อเพิ่นบ่ได้ฮู้เด้อว่าเขาย่าง <laughs> เราสิหายเขาแหละ <laughs> ถ้าเบิ่งเราสิหายย่างตามหลังอยู่ต้อยๆ <laughs> โอ้ยตาสังสวัสดีดูเทพจัดการสวัสดีสบายดีดูตอน
สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชม
ตายเลยโอเคเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งแม่เฒ่าจันทุกคนรถรถทันสมัยขนาดเนาะรถป้าต้องไผสนใจซื้อมาซื้อได้เนาะแต่บ่ฮู้ว่าเจ้าของรถนี่คือไผคือสิใช้สเปซสีคักแน่อันไอ้ข้างหน้านี่คืออะไรวะข้างหน้านี่คืออะไร ข้างหน้านี่คืออะไรวะอ้าวตทันสมัยทันสมัยขนาดเนาะทันสมัยขนาดรถพุ่นนะแม่นรถไอ้ที่สองพ่อเมียน่ะบ่เออ <laughs> เพิ่นขี่มานำกันยามใดนั่นก่อนหลังกันไอ้ต้อยไอ้ต้อยบ่
ไก่สีเหลือง
เอออันอันนี้รถไฟอันนี้เออทันสมัยขนาดเนาะทุกคนรถเที่ยวโคกเลยมึงนี่ อันนี้ไผนี่นะ อ่ะสวัสดี สบายดีดู สบายดีเห็นอะไรถูจ้าดูถูจ้า
ย่าคุณย่าดู
ถูย่าเห็นอะไร เอาเห็น เอาถูย่าเห็นอะไรถูย่านั่น ตะวันเห็นอะไร
คนประดับอยู่แหละตาย
จุ๊บจุ๊บเห็นอะไรจุ๊บจุ๊บ
แม่เขาเสากี้เบิดอีกแล้ว เดี๋ยวจะมีพอดีงามตะเป็นแดง
เลิกอยู่เนาะแม่นบ่เลิกเนาะ นี่ทุกคน เห็นฮอด รถแบบซี่ก็เจ้าคือหมักเนาะ เห็นฮอดตับไตใส่พุงมัน ขี่ไปมื้อหน้าคักอยู่ดอกรถเนี่ยนี่ มีแล้วนะ แม่นอยู่ขี่คือสิสบายเนาะ มีหยัง เอาว่าสิเอารถไถนาอันมาขี่เด้ เอาเฮ้ยมันคือเปิดบ่ได้วะมันใส่กุญแจเปิดติ เรียบร้อยแล้วใด แล้วเรียบร้อยมีแต่สิขี่ มันบ่ขี่นี่แล้ว เอาเขากล้องดู สบายดี เอาเขากล้องเขากล้องเล็กน้อยนี่สบายดีทุกคน
สบายดีท่านผู้ชม
อันนี้เด้สัน อันนี้เด้
นั่งเฉยเลย
นาง <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังได้บ่ได้
สบาย
โอ้ยเฮ็ดแบบบ่พอใจเด้อ
สบายดีท่านผู้ชม
โอ้ยอันนี้
กี้แล้วเบิดเขาอีกแล้วเบิด
อันน่ะ แล้วก็ไปเติมเลย
เบิ่งสิสบายดี
ตีไปรถให้ละสอบ
รถรถอีนังสิสบายดีท่านผู้ชม
มื้อนี้เฮาสิกินข้าวแลงกับอะไร ตอบนะแม่ กินข้าวแลงกับอะไร บ่จักคำสิเว้าอันนี้เดซันกินข้าวแลงกับอะไร
ก็มกน้ำไม่เลย
กับ <laughs> ก็มกน้ำใหม่เอ้ยชืดบ่ จบเรื่องเอ้ยอ่ะเยอะนั่นละ อ่ะพรดูตะตึงตึงตะตึงหน่อยตะตึงตึงตึงตะตึงตึง <laughs> ไปรีวิวไก่ดู
ไปรีวิว
อันนี้เนาะท่านผู้ชม อะไรบ้างดู อันนี้เนาะท่านผู้ชมนี่คือเทียงเทียงนาหน่อยคอยนาง
อืมเนาะ
<laughs> เออเนาะ
ข้างในอันอันนี้ก็มีมีเด้อ
อ่ะรีวิวรีวิวเอาไปรีวิวดู
อันนี้ก็คน
โอ้ยแต่อย่ากลัว
ผมไปรีวิวว่ายังมารีวิว
เอาไปเถาจันทร์แล้วไปทางใดเลย อันนี้ อันนี้ไปว่ายัง อันนี้ได้ไปว่ายังนี่ อันนี้ อันนี้เอิ้นยังอันนี้นะ
อันนี้เอิ้นน้ำสาง
เอิ้นน้ำ
เบิดเวลา พาแม่คนว่าแล้วเบิดเวลา
อันนี้ยัง อันนี้รัศมีแข
ตามก่อน
อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นน้ำสางไว้ยัง
น้ำสางงูออกเลย
เอาไว้ยัง
เอาไว้เอาไว้อาบน้ำ
เอาไว้อาบน้ำกูแม่งก็เอาไว้สูบน้ำติ
กับสุบน้ำอาบ
สูบน้ำอาบ
น้ำกินน้ำ ไม่เถอะสิแม่
นี่เนาะท่านผู้ชม อยู่ไฮอยู่หน้าเขาก็มีเทียง มีเตียงมีหยังให้นั่งเนาะนั่งเศร้าเมื่อยเนาะ เอาห้องเพลงโชว์ดู ห้องเพลงโชว์โชว์ดูเห็นอะไรห้องเพลงโชว์
โชว์วะ
โชว์วะ <laughs> เมื่อยนำเด้
โชว์เป็น
โชว์บ่เป็นจีบหาย
มีแต่ดอกกระเจียวจ้าแหละ
ที่ดอกกระเจียวเอาเห็ดดูดอกกระเจียวดอกกระเจียวเขาไปเห็นอยู่แล้วเอาเห็ดดู ดอกกระเจียวเขาไปยัง
เอาไว้กิน
เอาไว้กินก่อนสิกินเห็นอะไร
ให้ต้ม
ให้ต้มซะก่อน
แล้วก็ เฮ้ย
กินกับน้ำ
จิ้มกับน้ำ แล้วก็ใบ
แล้วก็ใบใบเอายังออกเอายังมันออก
เอานี่มันออก
เอาอันนี้มันออกเออ แล้วเขากินยังมันบัดนี้
เขากินอันนี้มัน
กินเกณฑ์มันหรือกินขามัน
กินขามัน
กินขามัน
กับแกน
กับเกณฑ์มาสั่น
อันนี้ก็เป็นแบบข้อสำหรับ
อันนั้นผู้ใดนั่นที่ย่างซื้อกระติกมานั่นเท่ายังนั่นน่ะ
เท้าสมุเรีย
เท่าสมุน เท่ายังน่ะที่ย่างมาน่ะ
คาเก
เท่าคาเก เอิ้นดูเท่ายัง
นี่เด้ออันนี้ก็คุด
อันนี้คือยังอันนี้นะเทพมานี่มารีวิวดูอันนี้นะคือยัง
อันนี้ก็คือ คือคือคนสั่งไม้
คือคนสั่งไม้
คือคนไทยนะ
คือคนไทย อายุในคอกนะคือยังฉัน
อันนี้ก็ แกไม้
แกไม้
เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียก
อันนี้ก็ อันนั้นก็เฮ็ดของกิน
อันนั้น
เฮ็ดกิน
โอ้ยแต่อยากหัวแต่อยากหัวแล้วท่านผู้ชม อันนั้นคือยังฉันอยู่ในไหนาเขียวๆนะ อันที่อยู่ในไหนาเขียวๆนะคือยัง
เฮ็ดกินเฮ็ดยา
เฮ็ดกินอันเฒ่าถือกระติกน่ะชื่อแน่ไหน เฒ่าซื้อกระ ซื้อซื้อยังเกาะ
ชื่อเอฟ
ซื้อ
เออเอาลูกน้องของเขาช่วงในลูก
อันนั้นก็จักแม่นหยังหมู่นี่ทุกคน โอ้ยลานเลนลายแต่เนาะ อันนี้คือหยังเทพเทพอันนี้คือ อันนี้
คือ
อันนี้คือหยังนี่นี่นี่
ต้นบักเพชร
ต้นหมกเพชร
ไว้ กิน
เอาไว้กินเพชร
กินแล้วมันเผ็ดบ่
กินแล้วมันเพชร อันนี้ก็เสียมกุดจิโล
เสียงกุจิละ
กุดนังไร
ตกเด้อตกเด้อ ตกเด้อตกเด้อหันลงมาแม่ ตกใด ตกใด โอ้ยเมื่อยได้วะเอ้ยไม่ใช่อุ้มดูว่าอุ้มดูว่า อุ้มดูว่า แล่นแล่นไปแล่นก่อนได้ก่อนไว้
มาอุ้มมา
ไปแล่นก่อนได้ก่อนไว้ไว้
นี่เด้อนี่เด้อไอ้เชี่ย
อ่ะรีวิวดูเงินรีวิวเงินดู รีวิว รีวิวเงินดู
อันนี้ก็เงินใบห้าร้อยชื่อยังกิน บ่ได้ ว่าหาเลย
<laughs> ใบห้าร้อยซื้อหยังกินบ่ได้ ซื้อหยังกินบ่ได้อะว่าไม่ดู
ซื้อหยังกินบ่ได้อันนี้
อ่ะเปิดเบิ่งดูหน้าตาใบห้าร้อยมันเป็นอะไร
นี่
เปิดคักๆซื้อหยังกินบ่ได้เลยบ่
นี่เด้อ ซื้อหยังกินบ่ได้นี่เด้อ นี่ นี่จ้ะนี่ อันนี้ก็เป็ดผู้
<laughs> อาบน้ำเราเป็นหยังเราคืออาบน้ำ
อันน่ะ ฮ่าเลย
<laughs> โอเคนะทุกคนเราก็ได้ถ่ายคลิปธรรมชาติอยู่ไฮ่อยู่นาให้ทุกคนเบิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คันเข้าไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแพรวาสาวลาวนำเด้อเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าเราก็โดนๆจึงสิได้ลงคลิป เพราะว่า จักสิหาคลิปหยัง <laughs> เฮ็ดคลิปบ่ๆบ่ๆไปเนาะเพราะว่า อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าบ่ได้ไปทางใดอยู่แต่ไร่แต่นามื้อมื้อเพราะว่าเราก็ต้องมาช่วยเวียกช่วยงานพ่อกับแม่เนาะ ก็แม่เลาก็เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เลาก็เจ็บแก้มเลาคันเลาเฮ็ดเวียกหนัก สาวแพรก็ได้แต่มาช่วย เลี้ยงงัวสูบน้ำเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ช่วยเพิ่นเนาะ ก็ช่วยเวียกเพิ่นได้บ่หลายปานใด ก็บ่ได้ไปหาเงินทางใดได้แต่ เฮ็ดคลิปอยู่บ้านนี่แหละ เป็นจั่งใดสาวแพรก็ขอขอบมุกขอบใจทุกคนหลายๆที่ ยังเข้ามาติดตามและก็รับชมเนาะ สาวแพรก็สิพยายามหาคลิปมาลงอยู่คุมื้อคุมื้อ โอเคเนาะคันถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กับช่องแพรวาสาวลาวนำนี่เด้อเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ จังใดก็ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย